ครับในการจัดทำระบบฐานข้อมูลเกษตรกรครับในเบื้องต้นนะครับ พื้นที่ ขอบเขตนะครับ ที่รับผิดชอบพื้นที่ชลประทานหรือสถานีสูบน้ำนะครับ ก็จะมีนะครับ เบื้องต้นก็คือนะครับพิกัดที่ตั้งอาคารของเรา ถ้าเป็นสถานีสูบน้ำก็พิกัดสถานีสูบน้ำครับเป็นฝายก็พิกัดฝายนะครับ ส่วนที่ชลประทานจะต้องดำเนินการนะครับ ก็คือ แนวคลองส่งน้ำนะครับ ที่มีนะครับ ระบบส่งน้ำไม่ว่าจะเป็นคลองหรือท่อ <coughs> ครับ ซึ่ง ที่จะได้มาแนวคลองหรือท่อก็คือเกิดจากการลากเส้น ตามแผนที่ถ้าเป็นใน Google Earth ก็จะเราจะมองเห็นอยู่แล้ว เพราะ Google Earth นี้ใช้ แผนที่ปี 2014 นะครับเราก็ลากไปแล้วก็จะได้แนวคลอง ในระบบของเรามานะครับ จากนั้นนะครับถ้าท่านจะเห็นนะครับ พื้นที่ภาพถ่ายทางอากาศเนี่ย จะมีแปลงสี่เหลี่ยมมีหมู่บ้านมีถนนต่างๆนะครับ แปลงเหล่านี้นะครับ ขอบเขตแปลงแต่ละแปลงอยู่ที่ไหนเป็นของใครยังไง เป็นสิ่งที่นะครับนายช่างหรือสบจะต้องไปหามานะครับ ว่าแปลงนี้ของใครและขอบเขตพื้นที่เราที่จะสามารถส่งน้ำได้ส่งไปได้ถึง พื้นที่บริเวณไหนนะครับ ในเบื้องต้นนะครับที่ได้ดำเนินการนะครับ วิธีลัดเลยก็คือ หาแปลงกรรมสิทธิ์มานะครับ ไม่ว่าจะมาจากกรมที่ดินนะครับ เกษตรอำเภอนะครับกรรมวิธีที่ได้มานะครับ หรือ จะลากเองนะครับ แต่ทางที่ดีก็ควรจะเป็นแปลงที่เป็นระบบเดียวกัน ทั้งโครงการนะครับ จากนี้นะครับก็ได้มาจาก เกษตรอำเภอนะครับ ซึ่งฐานข้อมูลนี้เป็นของ แปลงโฉนดที่ดินปี 2541 นะครับ ซึ่งรูปแปลงก็อาจจะล้าหลังไปนิดนึง แต่เราก็สามารถมาดิจิไตลเพิ่มได้ เพราะณปัจจุบันนะครับ รูปแปลงจะเปลี่ยนไปบ้าง คือจากแปลงใหญ่ก็จะมีการซอยแปลงแบ่งให้ลูกให้หลานนะครับ การครอบครองจากแปลงผืนใหญ่ก็จะลดจำนวน พื้นที่ครอบครองถือครองลงเรื่อยๆนะครับ พอเราได้แปลงกรรมสิทธิ์จากนั้นมาแล้วนะครับ เราก็ผ่านกรรมวิธีนะครับนำเข้าสู่กระบวนการเข้าใน Google Earth นะครับ เราก็จะได้แปลง มาแปะลงไปนะครับ เป็นแปลงเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็ เส้นสีแดงนะครับ แต่เรายังไม่รู้นะครับว่าขอบเขตเส้นสีแดงเนี่ยมีอะไรเท่าไหร่ยังไง มีอะไรอยู่ในนั้น ก็เป็นแปลงว่างเปล่าๆ แค่เป็นขอบเขตให้เราเห็นว่า อ่ะเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราก็จะพอจะลากเส้นขอบเขตที่เราจะสามารถส่งน้ำได้แล้วนะครับ มันแปลงมาให้เกินจำนวนนะครับ แล้วก็ลากแล้วก็ตัดออกไปบ้างบางส่วนนะครับ เอาที่เราสามารถส่งน้ำได้จริง ๆ นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ชลประทานของเรา เกิดขึ้นมานะครับ แปลงเหล่านี้มีกี่แปลงนะครับ เราก็สามารถตรวจสอบวัดได้นะครับ กี่แปลงทั้งหมดกี่ไร่นะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ โดยใช้โปรแกรมพื้นฐานที่มีอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ทั้งหมดก็ มีจำนวนแปลงทั้งสิ้น ครับ 577 แปลงนะครับ พื้นที่ทั้งหมด ครับก็จะสามารถดูได้นะครับว่าพื้นที่ทั้งหมดเป็นจำนวนเท่าไหร่จากนั้นเราดำเนินการอะไรต่อไปนะครับพอเราได้ พิกัดที่ตั้ง แนวคลองส่งน้ำท่อส่งน้ำนะครับแปลงกรรมสิทธิ์แล้วนะครับสิ่งที่เราจะเพิ่มเติมต่อไปคือนะครับเอาระบบของเราก่อน อาคารชลประทานที่อยู่ในระบบของเราทั้งหมด FTO หรือท่อส่งน้ำเข้านานะครับ อาคารดัดน้ำกลางคลองอะไรต่างๆที่จะมีอยู่ทั้งหมด กรรมวิธีทำยังไงนะครับ ถ้าท่านมองไม่เห็นเพราะมันเล็กหรือตำแหน่งไม่ชัดเจนส่งเจ้าหน้าที่พร้อม GPS เครื่องหนึ่งไปนะครับ เก็บพิกัดเหล่านั้นมาลงนะครับ เอามาลงเช่นถ่ายรูปตรงนั้นก็ได้อาจจะคาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับแต่พอเราเป็นอ้างอิงได้ก็จะเข้านำเข้าสู่กระบวนการจัดลงไปนะครับ ก็จะรู้แล้วว่ามีอาคารชลประทานมีท่อส่งน้ำเข้านาคลองสายหลักสายย่อยสายซอยมีเท่าไหร่นะครับก็จะเป็น รู้ละนะครับ จากนั้นนะครับพอเราได้อาคารละ แล้วก็มาใส่ข้อมูลนะครับ เบื้องต้นนะครับใส่ข้อมูล เจ้าของแปลงก่อนนะครับทำยังไงใส่ยังไงอ่ะพอเรามีข้อมูลแค่แปลงผมจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นเจ้าของนะครับหนึ่งนะครับในเบื้องต้นนะครับเรามีระบบแบบสอบถามนะครับที่เราส่งให้ทางสำนักอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ คลิกตรงเลขนะครับก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้คุณสุดารัตน์แสงดาวนะครับมีข้อมูลนะครับชื่อเลขบัตรประชาชนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มือถือเป็นเจ้าของที่ดินไหมหรือเป็นผู้เช่าที่ดินก็จะมีให้เลือก เป็นเจ้าของที่ดินถือครองเอกสารไหมโฉนดที่ดินเลขที่อะไรเลขระวางเท่าไหร่นะครับชนิดพืชที่ปลูกข้าวกข6มะลิ105นะครับข้อมูลเหล่านี้ ก็จะเป็น2ส่วนละคือส่วนที่เป็นเอกสารแบบสอบ แบบข้อมูลเกษตรกรกับแปลง กรรมวิธีที่ดำเนินการคือเอา2ส่วนนี้ถือไปด้วยกัน ในชั้นต้นนะครับแมนนวลนะครับแปลงที่ได้มาเราปริ้นนะครับไวนิลออกมานะครับปริ้นไวนิลออกมาก่อนนะครับจะมีเส้นสีแดง ครับ มีลากเส้นให้เรียบร้อยนะครับเราไปหาประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำ ไปหาประธานสายถามว่าทำไมต้องไปหาประธานกลุ่มครับเพราะเราไม่สามารถจะตามตัวเกษตรกรได้อย่างเช่นสถานีสูบน้ำนี้นะครับ มีทั้งหมด252รายกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับเราคงไม่สามารถจะไปหาได้ทุกท่านหรือทุกท่านก็ไม่อาจจะสามารถ มาให้ข้อมูลเราได้อาจจะติดทำนาทำไร่ไปขายแรงงานที่อื่นณวันเวลาที่เราไปหานะครับ เราก็ไปหา headquarter ตัวหลัก พอจะเก็บข้อมูลส่วนใหญ่ได้นะครับให้เขา mark จุดให้เพราะเขาจะรู้อยู่แล้วถามว่าทำไมประธานสายรู้อาจจะไม่ทั้งหมดนะครับแต่ประธานสายจะเป็นคนเก็บค่ากระแสไฟฟ้าที่เขาสูบน้ำนะครับเขาก็จะมีข้อมูลเขาว่าแปลงนี้ของนางกอนางขอนางคอสูบน้ำอะไรกี่ชั่วโมงยังไงนะครับเขาก็จะพอบอกให้เราได้ว่าแปลงนี้เป็นของใครนะครับพอเรารู้แล้วเราก็ mark จุด mark แปลงทุกแปลงไปนะครับ เป็นของใครนะครับวัดพื้นที่นะครับถ้าเขากรอกมา ตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับตามแปลงกรรมสิทธิ์ที่เรามีให้มันจะสามารถวัดพื้นที่ได้อยู่แล้วนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ครับว่า เท่าไหร่นะครับนอกเหนือจากแปลงแล้วนะครับ <coughs> ก็จะมีพื้นที่อื่นป่าไม้นะครับ บ่อปลาถ้าเราต้องการใส่เป็นฐานข้อมูลก็ใส่ไปครบซึ่งอาจจะต้อง digitize เองนะครับ digitize นะครับคือการลากเส้นตามเหมือนเขียนกอไก่ในสมัยเราเป็นอนุบาลนะครับ ลากเส้นตามเข้าไปแล้วปิดวงรอบให้ได้นะครับ ก็ได้นะครับ พอเราได้ข้อมูลอย่างนี้แล้วกรรมวิธีต่อไปเอาข้อมูลมาลงไปแปะในนี้ นะครับแปะลงไปเพื่อให้สามารถ ดูได้เมื่อเราต้องการใช้นะครับเช่น คนนี้นะครับพอเราได้ข้อมูลเสร็จของ วาคำนะครับพิมพ์ผลนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปมีข้อมูลที่เราต้องการไหม ในกรรมวิธีที่จะแสดงนี้นะครับก็มีขั้นตอน ใส่ source code ใส่อะไรไปเพื่อให้มันแสดงผลได้รวดเร็วแล้วก็ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเป็นกรรมวิธีที่ จะต้องดำเนินการใน เชิงลึกต่อไปนะครับพอเราได้อย่างนี้แล้วทั้งหมดนะครับตั้งแต่ข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ระบบของเราอาคารชลประทานของเราแปลงกรรมสิทธิ์ข้อมูลเกษตรกรนะครับชื่อที่อยู่มีพื้นที่ถือครองกี่ไร่หน้าฝน เพาะปลูกพืชอะไรหน้าแล้งเพาะปลูกพืชอะไรพื้นที่เท่าไหร่ พันธุ์พืชอะไรนะครับ ผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่ข้อมูลไหนที่เราต้องการเก็บแล้วก็สอบถามแล้วก็เอามาลง แปะไว้ในส่วนของแปลงของท่านนั้นนะครับฉะนั้นนะครับทุกแปลงนะครับก็จะมีข้อมูล ประเภทนี้อยู่ทุกคน <coughs> นะครับในการใช้งานประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเมื่อเราได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับหนึ่งเลยนะครับ การบริหารจัดการน้ำคือการส่งน้ำนะครับอย่างเช่นหน้าฝนอาจจะไม่มีปัญหานะครับเพราะใช้น้ำ นะครับสูบน้ำก็ต่อเมื่อเสริมในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงนะครับในหน้าแล้งนะครับเบื้องต้นเลย สำรวจข้อมูลพื้นที่เพาะปลูกไล่ตั้งแต่การเตรียมแปลงนะครับเตรียมตรงไหนบ้างท่านก็จะมีข้อมูลอย่างนี้อยู่ละท่านก็ไปสำรวจ <coughs> วิธีการสำรวจ ถ้าอาคารคันคลองนะครับสามารถรถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้มองเห็นสุดสายตาประเมินได้ว่าตรงไหนแล้วก็เอาแผนที่ชุดเดิมเลยไปณวันนั้นก็ติ๊กไปเรื่อยๆว่าแปลงนี้นะเริ่มเตรียมแปลงเตรียมแปลงเตรียมแปลงเสร็จแล้วก็เอาแผนที่นั้นมาลง ในนี้นะครับก็อีกจะเป็นอีก layer หนึ่ง ที่จะใช้งาน แต่ระยะเวลานะครับแต่ละท่านอย่างเช่นโดมน้อยนี่มี 180,000 ไร่ คงใช้กรรมวิธีนี้นะครับ กว่าจะเช็คเสร็จก็เก็บเกี่ยวพอดีนะครับคงไม่ทันเวลานะครับอัปเดตเทคโนโลยีขึ้นมาเราก็ใช้ นกอินทรีนะครับโดรนบินขึ้นไปครับถ่ายภาพทางอากาศเข้ามา ถ่ายภาพทางอากาศขึ้นมานะครับก็ระบุ mark แปลงตามภาพถ่ายที่เราเห็นนะครับว่า แปลงนั้นนะครับอยู่ในระยะไหนเป็นรายสัปดาห์ไปเพราะโดรนหนึ่งบินขึ้นหนึ่งครั้งจะบินได้ 12-15 นาทีแล้วแต่ระยะความสูงหรือความการบินไกลนะครับแล้วก็มา mark จุดเราก็จะรู้แล้วว่าสัปดาห์นี้ แปลงไหนอยู่ในขั้นตอนของ การเพาะปลูกพืชอะไรนะครับอย่างเช่นนะครับตัวอย่าง เดี๋ยวเอานี้ก่อน อย่างเช่นสีเขียวนี่นะครับ เอาปิดสีเหลืองก่อน สีเขียวนี่เป็นสัปดาห์แรกนะครับก็คือเป็นระดับการเตรียมแปลงนะครับ สัปดาห์ที่2นะครับจากเตรียมแปลงก็จะกลายเป็นปักดำหรือหว่านสัปดาห์ที่2ก็จะงอกขึ้นมาเป็นสีเหลือง ผลรวมก็ซ้ำขึ้นมาเรื่อยสัปดาห์ที่3ก็จะแสดงเฉดสีออกไปสัปดาห์ที่4นะครับก็จะเป็นสีแดงนี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆเราก็จะรู้แล้วว่าในพื้นที่ของเราเนี่ย แปลงไหนพอเราย้อนกลับมาดูสัปดาห์ที่15เราก็จะเห็นละ ประเมินถูกละสัปดาห์สีเขียวปลูกไปตั้งแต่แรกๆแล้วใกล้ครบเก็บเกี่ยวหรือยังมันมีผลกับเรื่องอายุของพืช ปริมาณน้ำที่พืชจะต้องใช้ตามอายุนะครับแล้วก็สามารถคำนวณคร่าวๆอย่างเช่นนะครับแปลงสีเขียวนะครับ คลิกที่แปลงสีเขียวครับในช่วงแรกสัปดาห์แรกถ้าผ่านไปแล้ว20 สัปดาห์นะครับก็การใช้น้ำก็จะเปลี่ยนไป มี10แปลง37ไร่นะครับทั้งหมดนะครับเป็นพื้นที่ตามรายแปลงก็6ไร่คือหมายถึงว่าแปลงเนี้ยพื้นที่ที่เราคลิกเนี่ยมีพื้นที่ของเขา6ไร่แต่สีเขียวทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด10แปลงรวม37ไร่นะครับ ถ้าใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวสมมติว่าแปลงแรกจะเก็บเกี่ยวก่อนนะครับเราก็งดนะครับตามอายุของพืชก็งดให้น้ำระบายน้ำออกจากแปลงเพื่อจะเตรียมเก็บเกี่ยวแปลงนี้เราก็ไม่ต้องคำนวณการให้น้ำนะครับ เป็นแปลงอื่นที่ยังอายุยังไม่ถึงการเก็บเกี่ยวยังอยู่ในช่วงการเจริญเติบโตจะตั้งท้องมีการใช้น้ำอยู่แล้วก็บริหารจัดการน้ำตามอายุของพืชได้ชัดเจน หักออกจาก37ไร่จากต้องส่ง100ไร่หักออกจาก37ไร่เพราะเขาจะเกี่ยวนะครับเราก็ไม่ต้องส่งเราก็ส่งเพียงแค่63ไร่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับของการใช้งานใช้ประโยชน์ ครับในส่วนอื่นนะครับอันนี้ในส่วนของเกษตรกรนะครับ2นะครับในเรื่องของนะครับนอกเหนือจากแปลงกรรมสิทธิ์ที่เราทำแล้วเรายังมีการบูรณาการโดยการใช้นะครับแปลง ของที่ดินนะครับกรมพัฒนาที่ดิน ครับว่าเราจะสามารถรู้ได้ว่าที่ดินนะครับบริเวณนี้นะครับเป็นดินชนิดไหน เหมาะกับการปลูกพืชอะไรตามหลักวิชาการนะครับตามหลักวิชาการนะครับแต่ไม่ได้ว่า เกษตรกรจะปลูกหรือไม่นะครับมันขึ้นอยู่ที่ตลาดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ สีต่างๆก็แยกเป็นชั้นดินนะครับชนิดดินคลิกเข้าไปนะครับก็จะแสดงออกบอกว่ากลุ่มชุดดินที่17ไม่รู้ล่ะชุดดินที่7คืออะไรลักษณะเด่นเป็นดินอะไรเราไม่สนใจนะครับสนใจคือ1การระบายน้ำเร็วถึงค่อนข้างเร็วอุดมสมบูรณ์ต่ำเหมาะแก่การปลูกมะพร้าวส่วนใหญ่จะปลูกข้าวนะครับมันก็เหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับสีเขียว <coughs> สีเขียวนะครับเป็นชุดดินที่40นะครับเหมาะกับการปลูกข้าวกล้วยมันสำปะหลังมะเขือเทศถั่วเขียวและอื่นๆนะครับก็เราก็จะพอส่งเสริมได้ ตรงกับชนิดของพืชนะครับถ้าเรามีนโยบายเกษตรอำเภอเข้ามาส่งเสริมมีการสนับสนุนนะครับ นี่ก็คือการส่งเสริม ให้เกษตรกรนะครับมี การปลูกพืชนะครับตรงกับ พื้นที่ของตัวเองนะครับก็คือเป็นประโยชน์ในการส่งเสริมของหน่วยงานราชการนะครับคือประโยชน์ของการจัดทำระบบฐานข้อมูลนะครับกลับมาของเรานะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับ นอกเหนือจากประโยชน์ที่เกษตรกรได้รับแล้วนะครับ ในเรื่องของหน่วยงานราชการโดยกรมชลประทานเองนะครับ เราก็จะมีงานปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ ระบบนะครับ เพื่อให้ตอบสนองกับความต้องการของเกษตรกรได้อย่างทันท่วงที เพราะอาคารชลประทานหรือระบบชลประทานที่ก่อสร้างมา ไม่ได้มีโครงการไหนที่สมบูรณ์พร้อมนะครับ เราต้องทำไปปรับปรุงแก้ไขไปให้สอดรับกับความต้องการของเกษตรกรที่มีมากขึ้นนะครับ ความต้องการปลูกมากขึ้นนะครับ จาก พื้นที่เหล่านี้นะครับ ตอนแรกก่อนมีระบบก็ปลูก อาศัยน้ำฝนอย่างเดียว พอแรกๆมีทำนาปังก็บางส่วน พอเขาเห็นนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ เห็นเพื่อนบ้านทำแล้วได้ประโยชน์ ก็มีการปลูกนาปังมากขึ้น สถานีที่เราให้ดูนี้นะครับ พื้นที่ชลประทาน 2,500 ไร่ ปลูกพืชนาปัง 1,883 ไร่ นะครับ ปลูกไปถึงเกือบจะเต็มพื้นที่นะครับ โดยเรามีน้ำต้นทุนสนับสนุนให้เพียงพอนะครับที่สอง ครับ ก็จะปลูกพืชคราวนี้พอคนปลูกมากขึ้นนะครับ อาคารชลประทานที่เรามีอยู่อาจจะสนับสนุน ในการจัดสรรน้ำให้ไม่พอเพียงนะครับ รอบเวรไม่ใช่ละนะครับ ในคลองเส้นสีเขียวสีฟ้านี่นะครับ อาจจะเพิ่มนะครับ ความต้องการสูงนะครับ ต่อให้เพิ่ม FPO เท่าไหร่ก็ไม่สามารถจัดรอบเวรได้นะครับ เพราะ น้ำต้นทุนในคลองมีจำกัด ก็โดยการปรับปรุงเราก็จะมองเห็นแล้วว่าเราต้องทำอะไร ปรับปรุงคลองส่งน้ำไหมเสริมขอบไลนิ่งไหมเพิ่มปริมาณน้ำในลำคลอง เพิ่ม <coughs> ท่อส่งน้ำเข้านาขึ้นไปนะครับ เพิ่มระบบคูคลองคลองไส้ไก่คันคูน้ำนะครับ เพิ่มสะพานข้ามคลองนะครับ เราจะมองเห็นว่าจุดไหนที่มีการ <coughs> เพาะปลูกเป็นทางสาธารณะ ทำสะพานข้ามคลองไหมทำท่ออาคารอัดน้ำกลางคลองไหมเพื่อ <coughs> ลดเวลาในการกระจายน้ำเข้าสู่พื้นที่นะครับอัดน้ำให้ได้เร็วขึ้นนะครับก็เป็นประโยชน์ของในหน่วยงานชลประทานเองที่จะสามารถนำข้อมูลนี้มาวิเคราะห์ <coughs> หาประโยชน์ที่จะ สนับสนุน ความต้องการใช้น้ำของเกษตรกรได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในจุดเหล่านี้เองนะครับ ก็จะมีนะครับ หมุดหลักเขตชลประทานที่จะต้องการเขต right of way อะไรก็ตามนะครับ เพื่อการเขตให้เป็นพื้นที่นะครับของชลประทานในการนะครับบำรุงรักษาคลองส่งน้ำคันดินคันคลองต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีการเรื่องของระวังชี้แนวเขตนะครับในการแบ่งพื้นที่แบ่งโฉนดขายที่ดินนะครับ ก็จะเป็น <coughs> ข้อมูลอ้างอิงได้เพราะส่วนใหญ่นะครับ จากที่ผมระวังชี้แนวเขตมาเนี่ย ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ทำนาก็จะไถหมุดหลักเขตแล้วนี่แหละชำรุดสูญหายไป ไปชี้แนวเขตเธอก็หาไม่เจอ เราก็ไม่กล้าที่จะชี้นะครับ ชี้ช้านะครับ ก็มีเรื่องร้องเรียนมาว่าเราไม่ลงนามในคำสั่งในเรื่องชี้ระวังชี้แนวเขต อย่างเช่นทางเหนือก็มีเรื่องของผู้ว่าที่โดนคดีนี้อยู่นะครับ ทีนี้จะทำยังไงให้ชี้ได้เร็วขึ้น เราก็ลงพิกัดไปโดยอาศัยข้อมูล <coughs> GIS ซึ่งได้จาก หน่วยงานต่างๆนะครับ เอามาลงแปลงลักษณะลง แล้วก็จะพอจะมี guideline นะครับ ในแบบเราจะรู้อยู่แล้วว่าเรากันเขตเท่าไหร่ จาก center คลอง 9 เมตร 10 เมตร อะไรก็แล้วแต่ เพียงแต่เราหาหลักไม่เจอครอบคลุมไม่ได้ พอเรามีหลักเขตนะครับ สามารถอ้างอิงได้ในระดับหนึ่งนะครับ เราก็จะพอ หาหลักเกณฑ์ขอบเขตที่แน่นอนแน่ชัดยิ่งขึ้นนะครับแต่อาจจะไม่ถึง 100% นะครับ ให้เราได้มีข้อมูลหลักฐานภาพถ่ายเพื่อไประวังชี้แนวเขตได้ถูกต้องชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นประโยชน์อีกทางหนึ่งของการจัดทำระบบ GIS นะครับ ในส่วนเรื่องของนะครับ ในส่วนเรื่องของการ ผลตอบรับจากความพึงพอใจของเกษตรกรนะครับนอกจากเขาจะได้ปลูกพืชนะครับ ตามที่เขาต้องการหรือมีน้ำตามที่เขาต้องการแล้วนะครับประโยชน์ที่เขาเห็นชัดๆและเป็นรูปธรรมชัดเจนคือพอเรามีการใช้ข้อมูลในการบริหารจัดการน้ำนะครับส่งน้ำได้ตรงกับความต้องการของพืชมากขึ้น การใช้น้ำน้อยลงนะครับประโยชน์ที่เขาเห็นชัดๆเลยอย่างสถานีที่ให้ดูเป็นสถานีสูบน้ำที่ชาวบ้านต้องมีส่วนร่วมในการชำระค่ากระแสไฟฟ้า60 สตางค์ต่อหน่วยนะครับเป็นระเบียบณวันนี้นะครับ พอเรามีฐานข้อมูลแล้วใช้ฐานข้อมูลเข้าไป ชาวบ้านใช้น้ำน้อยลงนะครับ ใช้น้ำน้อยลงค่ากระแสไฟฟ้าที่เขาจ่ายน้อยลงเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับจากเดิมอาจจะใช้น้ำอัตราที่ 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่อาจจะเหลือ 2,000 1,800 นะครับค่าน้ำที่ใช้น้อยลงแน่นอนประหยัดเงินในกระเป๋าเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับ การปฏิบัติงานนะครับเราก็สามารถเก็บข้อมูลค้นหาได้รวดเร็วขึ้นในช่างทั้งหลายหรือเจ้าหน้าที่สบไม่อยู่มีชาวบ้านมาร้องเรียนมาสอบถามมาขอให้ช่วยนะครับเรามีระบบฐานข้อมูลแล้วก็เสิร์ชหาเขาได้เขาอยู่ตรงไหนทำอะไร มาบอกว่าเอ้ยมีปัญหาน้ำไม่ถึงแล้วก็ดูคร่าวๆจากแผนที่ ภาพถ่ายทางอากาศหรือระบบ GIS ที่เราทำได้ไหมนะครับย่นระยะเวลาสามารถตอบสนองความต้องการชาวบ้านได้รวดเร็วขึ้นนะครับ อีกทางหนึ่งก็คือเราสามารถรายงานโครงการนะครับรายงานหัวหน้าฝ่ายนะครับรายงานจน.ได้เร็วชัดเจนนะครับ ชัดเจนขึ้นนะครับกำหนดแนวทางการปฏิบัติปรับปรุงระบบชลประทานก็ได้กล่าวไปแล้วหลักๆที่ชัดเจนเลยนะครับอย่างเช่นผมเป็นสบนะครับเวลาจะสอบถาม นายสถานีสูบน้ำว่าปลูกพืชเท่าไหร่เขาก็รายงานมาเป็นตัวเลข ผมก็ไม่ทราบครับเท่าไหร่ปักดาม500ไร่ ปลูกไปแล้วอะไรเท่าไหร่นะครับแต่พอเรามีระบบนี้นะครับ รายงานเข้ามามีโดรนบินช่วยชัดเจนคุณรายงาน500ไร่ผมมาดูไม่ใช่ละ ประหยัดเวลารีเช็คข้อมูลได้นะครับประหยัดน้ำมันก็เกี่ยวเนื่องสอดรับกันไปทั้งหมดนะครับ มันก็เป็นการใช้เทคโนโลยีที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะครับให้สอดรับให้ตอบสนองกับความต้องการได้ชัดเจนขึ้น ในแนวทางการพัฒนาต่อไปนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับที่เราทำแล้วนะครับ พอไป Google Earth แล้วนะครับเราก็มีระบบที่จะเข้าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งจะชี้แจงในคราวต่อไปนะครับเพราะเป็นฐานข้อมูลที่ค่อนข้างจะซับซ้อนขึ้นมาอีกนะครับก็กล่าวไว้ในที่ถัดไปแต่ณถัดไปนี้นะครับสิ่งที่โครงการส่งน้ำน้ำกลางจะดำเนินการต่อก็คือระบบสมาร์ทการ์ดนะครับ สมาร์ทการ์ดเหมือนบัตรประชาชนถามว่าทำไมต้องทำสมาร์ทการ์ดข้อมูลทุกอย่างก็จะอยู่ในสมาร์ทการ์ด ของชาวบ้านนะครับทุกคนจะมีบัตรมาประชุมก็จะรู้ว่ามาประชุมมา10ครั้งมี10ครั้งมา5ครั้งก็จะมีข้อมูลบันทึก5ครั้งมีข้อมูลของตัวเองอยู่ในนั้นหมด ประโยชน์อย่างที่บอกก็เป็นประโยชน์เหมือนเดิมแต่ถามว่าทำขึ้นมันก็จะ เรียนตรงๆก็ ชาวบ้านก็จะดูดี งานโครงการเราจะดูดี ว่ามีการ take action ในการใช้เทคโนโลยีมาสอดรับ ใช้กำลังคนน้อยลงนะครับ นอกเหนือจากสมาร์ทการ์ดที่เราจะทำนะครับ ได้ศึกษาแล้วแผ่น ชิปเหมือนบัตรประชาชนนี่ใบละ 45 บาทนะครับใบละ 45 บาท กี่คนก็คูณเข้าไปนะครับ ของผมมีประมาณ 400 คนในกลุ่มน้ำก็คูณ 40 บาทเข้าไปนะครับ นอกเหนือจากสมาร์ทการ์ดก็จะมีเครื่องเขียน รหัสเขียนข้อมูลลงไป จากนั้นก็ต้องมีเครื่องปริ้นเหมือนบัตรใบขับขี่เรา ที่มันจะมีเครื่องปริ้นก็เอาออกมานะครับคือเป็นต่อไป และเหนือจากนั้นนะครับกำลังศึกษาเรื่องการเขียนแอปใน Android เพราะข้อจำกัดของระบบตัวนี้นะครับ คืออย่างที่เรามานั่งในวันนี้ เราต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ว่า Wi-Fi 3G แล้วแต่ เพื่อดูข้อมูลเหล่านี้ ซึ่ง การทำงาน ถ้าจะว่า ย่นระยะเวลาก็ล่นได้อย่างหนึ่งแต่พอเราไปประชุมชาวบ้าน หรือไปในพื้นที่ เราไม่สามารถจะเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยไปเปิดเพื่อ run หาได้นะครับ ถ้าเราสามารถ run ผ่านสมาร์ทโฟน smart mobile แล้วก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถดูในณพื้นที่วันนั้นเลยณตำแหน่งตรงนั้นเลยว่าจะเป็นไง ซึ่งสองส่วนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วง ศึกษาอยู่นะครับ ก็คาดว่า น่าจะเป็นไปได้นะครับ ในส่วนของการนำเสนอเรื่องระบบฐานข้อมูล GIS ตั้งแต่การทำกรรมวิธีแล้วก็ประโยชน์ใช้สอย ซึ่งสบหรือจนนะครับ จะได้ศึกษาไว้ว่าในการนำเสนอหรือการนำข้อมูลมาใช้วิเคราะห์นะครับ ในการบริหารจัดการน้ำทำได้อย่างไร ในวันนี้นะครับของโครงการน้ำก่ำก็ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ